สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเดินชมสวนส้มโอนะคะ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ อันนี้เป็นส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ นี่ จะเป็นประมาณนี้ เนื้อหวานฉ่ำอร่อยมากเลยค่ะ พันธุ์ขาวใหญ่ ข้างล่างจะเป็นคลองน้ำนะคะ อันนี้เป็นสะพานไว้เดิน <laughs> นี่ค่ะ คลองล้อมรอบสวน ต้นนี้จะเป็นต้นลิ้นจี่นะคะ แต่ว่าลิ้นจี่จะออกช่วงเดือนเมษาเนาะ มาดูต้นนี้กัน อันนี้เช้าเช้านะคะ ต้นนี้เป็นต้นแบบปลูกใหม่เนาะ ยังเล็กๆอยู่ ต้นเล็ก คลองน้ำ เต็มไปด้วยจอกแหน มีกุ้งมีปลานะคะ กุ้งแม่น้ำก็มีนะคะ ในคลองเนี้ย แสงแดดกำลังมา แสบตา อันนี้มีแต่ต้นส้มโอนะคะ จะเป็นต้นประมาณนี้เนาะ เตี้ยๆ อันนี้เป็นสะพานเนาะ เราจะเดินข้ามสะพานมาดูฝั่งนี้ นี่ ต้นนี้ลูกเยอะเลยค่ะ เต็มเลย อร่อยมากเลยนะคะ พันธุ์นี้ โอ้โห ลูกดกเต็มไปหมดเลยค่ะ อยู่แบบต่ำๆก็มีเนาะ เต็มเลย ฝั่งนี้จะเป็นต้นเก่าเนาะ สวนส้มโอเนาะก็ จะมีแต่ส้มโอ <laughs> สวยมากเลย อันนี้จะเป็นต้น ต้นเล็กเนาะเพิ่งปลูก ต้องปลูกแบบเพิ่มแทรกเข้าไป เพราะว่าต้นด้านข้างแก่แล้ว อันนี้คือต้นแก่ ต้นแก่จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าต้นด้านข้างเริ่มแก่แล้วเราต้องปลูก ต้น ต้นอื่นทดแทนเนาะ เพื่อที่จะได้ตัดต้นนี้ออก ถ้าปลูกใหม่ๆลูกก็จะเยอะ ก็ต้องรอ สามปีเหมือนกัน เพื่อให้ต้นโตเต็มที่เนาะ นี่สังเกตดูนะคลองน้ำก็จะ มีตลอดเลย อันนี้ส้มยังไม่ค่อยดกมาก ต้นกล้วยในสวนส้มโอนี่จะสูงมากเลยนะคะ เพราะว่า เขาจะโผล่ให้พ้น เพื่อไปหาแสงแดดเนาะ ในสวนก็จะปลูกต้นกล้วยแซงไว้ เป็นร่มเงา อันนี้ต้นส้มโอปลูกใหม่ ส่วนข้างกันนี้เป็นต้นมะนาว มีความ คล้ายกันเหมือนกัน มาดูมะนาวกันค่ะ มะนาวที่สวนนี้ก็ ใหญ่ไม่แพ้ส้มโอเลยนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่ๆแบบนี้ต้องเก็บ <laughs> ดูสิคะ ใหญ่มาก มะนาวที่สวน ใหญ่จริง มีหลายต้นด้วยนะคะ ย่าปลูกไว้ นี่ ส้มโอที่สวนของเรานี่ ตัดไปขายแล้วเนาะ ตัดส่งนอก ก็เหลือไม่มากนะคะ ปกตินี่จะแบบ ดกเต็มทุกต้นเลย อันนี้แบบ ใกล้ดินมาก <laughs> อยู่ต่ำมาก อันนี้เป็นต้นเก่า เวลาเรารดน้ำแล้วก็ นี่ค่ะ ดูดน้ำจากในคลอง ตรงนี้จะเป็นคลอง เป็นน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ คลองตรงหน้าบ้าน เดี๋ยวจะพาไปดูกัน มอนเบอรี่ มอนเบอรี่ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบันไดลงเนาะ อันนี้น้ำแห้งนะคะ น้ำจะเป็นน้ำขึ้นน้ำลง นี้ก็จะมีเรือ ที่สวนของเราก็จะมีเรือซิ่งอาเจน คลองน้ำ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนส้ม นี่เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือน้ำ น้ำลงเนาะ น้ำก็จะน้อย ถ้าน้ำขึ้นนี่ก็จะมองไม่เห็นพวกต้นไม้พวกนี้นะคะ ข้างล่างนี่เป็นสาหร่ายนะ ที่มองเห็นเป็นน้ำดำๆนี่คือเป็นสาหร่ายทั้งหมดเลยนะคะ น้ำที่นี่จะเป็นน้ำกร่อยเนาะ เป็นน้ำกร่อย เป็นน้ำขึ้นน้ำลง คลองยาวเลยค่ะ อันนี้เชื่อม เชื่อมกับน้ำแม่น้ำแม่กลองเนาะ คลอง คลองน้ำเอาไว้รดน้ำ สวยงาม บางส่วนก็จะติดสปริงเกอร์เนาะ แต่ว่าส่วนนี้ไม่ได้ติด เพราะว่ากงน้องแป้งหอมเป็นคนรด สวยงาม แต่ช่วงนี้ฝนตกไม่ได้รดน้ำ สบายหน่อย อันนี้มะนาวคนละต้นนะคะ เก็บไปเมื่อวานเต็มถุง ถุงใหญ่เลยค่ะ วันนี้จะมาเก็บอีก เก็บไปคั้นน้ำไว้ อันนี้สะพานเดินข้ามไปมะนาวฝั่งนู้น อันนี้เป็นมะนาว ดกมากแล้วก็ลูกใหญ่มากน้ำเยอะ อร่อยนะคะ มะนาวที่นี่ เดี๋ยวจะไปเก็บมะนาวก่อนนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูเนาะ คนละต้นนะคะกับไอ้เมื่อกี้ มะนาวที่เราเก็บมาได้ ถุงใหญ่มาก อันนี้ ถุงเล็ก อันนี้ถุงใหญ่ ลูกใหญ่มาก ผลงานการเก็บมะนาว ถุงบักใหญ่ เสือไปขันน้ำไว้เนาะค่ะเนาะ ขันน้ำแช่ส่งฟิตไว้เก็บได้โดน